เอาละมัน โอ้ยเที่ยงตอนเนี่ยตอนเดียวนี่
นะ
โอ้
โอ้
หาขวบต่อเลย
ตัว
โอ้ เป็นยังไง วานสวมต่อ ก็ต่ำเลยว่ะเถอะเฮ้ย
ตำบ่
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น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 โอ้ย
เออ โอ้โดนโดนเออ
โอ้ตัวสามสี่สามตัว
โดนโดนโดน
สามตัวสามตัว
โดนครับพี่น้อง
อ๋อ
ว้า
โอ้
โดนโดนโดน
เอาแหขาดซะแล้ว
ค่อยๆดึง
เนาะ
โดนโดน
หมด
โอ้เพราะว่า แถวนี้ปลามันออกจากบ่อเยอะ เนาะ
เนาะ
แม่นบ่
เออ
ปลามันออกจากบ่อ เออพันเลย
มัน พัน
ถ่ายใกล้ๆก่อน
บ่เอาเดี๋ยวเอาเครื่องออกก่อน พัน
ถ่ายใกล้ๆก่อน ยิงแล้ว
มันพันตัว
นี่จะใช้สวยเลย
ขีดมัน
สัมภาษณ์บ่เป็น แต่กินเราสงสัยสิสัมภาษณ์ได้กว่านี้
นี่ ไปละ สามโตครับเรา
สามตัว
นี่
อืม โอ้
โอ้แรงครับ นี่น้อยครับน้อย
นั่นเลยเลย
ใส่น้อย นี่
อู้
โตเครื่องโลครับ
เออ
ของง่ายเลย
นี่
โอ้เจ้ามันยิ่งกว่า
นายพรานนายพราน
โอ้แหมันยาว แขน
อืม
ไปเบิ้งเอาเก่าป่า
อืม
เบิ้งป่านี่มันอยู่ตรง
ได้ป่ะครับ
ป่าไม่ค่อยกิน
อืม
เบิ้งเอาโอ้ยเพียงตอน มันบ่เพียงตอน ได้อยู่
ว่าการบินบินแล้ว
เที่ยงต่อใส่เสา โอ้ต่ำเลยเสารอบ
ก็ตามเลยบ่
อย่าไปดักลงสักนั่นล่ะ เบิ่งดี บ่ต่ำ อื่นทางอื่นก่อน
เอามองกลางมองกลาง
เพราะว่าตรงกลาง
เนี่ยมองโฮมมั้งเนี่ยเดี๋ยวเด่น
เหยียบบ้านลงนี่ล่ะ
นี่นู่นนู่นมองโฮมนั่น
มันเที่ยงอยู่ไหม
นะ
ย่านมันของต่อใช่ไหมของต่อ
เออนี่นี่ มองลมเลยนี่
มันลงยากนี่เลย
นะ
มันก็มีฟัง ลงไปบดแก
บ่มีอยู่ นี่เอามองนี่ ลูกปลา
ลองดู ลองดู
อ๋อโซนแห้งโอ้
แต่มันยังหอดอยู่
เออติดติดติด
เดี๋ยว
ตัวเดียว
โอ้ยตัวใหญ่เท่าตัวที่จะ
มามาเอา
เป็นยังคิดว่าผม หนึ่งตัว
โอ้ตีน้ำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ นั่น เอาจักนาทีขึ้นไป
โอ้บอกหลายเที่ยว เรียกว่าขา
ฮะโอเค คลิปแรก
กลางน้ำนี่กัน
เอาอีก เอาอีกตาหนึ่ง โอ้โอ้ยติดรถ ได้เยอะได้เยอะ อ้าว แนมบ่เห็น โดนไหม
บ่ต่ำแหเลย
นะ บ่โดนเลยบ่
บ่ต่ำแห ปลามันอยู่กลางน้ำ
ไม่โดน
เดี๋ยว เอามุมบาด โอ้ เลยขันย่าง เด็กยังย่างในบ้านคุณนะ
ใช่
โอ้ ไหนว่ามันขึ้นเนี่ย ย่างไปบ่ได้ บ้านหัวนี่แล้ว
โอ้
ย่างไปบ่ได้เลย
โอ้ แจ๋ว แจ๋ว หม่องเก่า
ทางหลัง แต่ปลาบ่ดี
โดนปะ
มันบ่ดี
โอ้ ซื่อๆ อยู่
ปลาไป
ไป เอาพี่น้อง ดูสิ
โอเค